อยากดีๆมีรายได้ร่ำรวย Rich 129 Rich 129.
ขอเพียงหนึ่งความฝันอันบรรเจิด ย่อมก่อเกิดศรัทธากล้าสร้างสรรค์ ฤทธิ์วันทุนายทำไม่ยากหากฝ่าฟัน คุณคุณคุณเท่านั้นที่ลิขิตชีวิตคุณค่ะ สวัสดีนะคะท่านประธานบอสเวย์ของเรานะคะที่สำนักงานใหญ่ของเรานะคะทุกท่านแล้วก็สวัสดีพี่น้องที่อยู่ในห้องส่ง สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะที่อยู่บนโลกออนไลน์นะคะหรืออยู่ในโซเชียลของเราทุกคนทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะโค้ชสาอนัทพิชามูลการนะคะวันนี้ก็นะทำหน้าที่ค่ะทุกท่านวันนี้ ในการเรียกว่าบอกเล่าแล้วกันนะคะในรูปแบบของฤชดาธรซีซั่น4ของเรานะคะทุกคนอยากทราบกันไหมคะทุกคนจ๋าอยากรู้จักกันหรือยัง ใครมีเป้าหมายแล้วบ้าง ตั้งใจวางแผนแล้วหรือยังคะ ตั้งใจแล้วนะคะวางแผนแล้วนะคะโอ้โหพี่ปุ๊กมาก่อนเพื่อนเลยนะคะก็เชื่อว่าหลายคนหลายท่านนะคะก็น่าจะวางแผนตัวเองแล้วเรียบร้อยนะคะกับการที่จะขึ้นฤชดาธรซีซั่น4นะคะ เดี๋ยวเรามารู้กันเลยดีกว่าเนาะนะคะว่าขั้นตอนนะคะหรือรูปแบบนะคะของซีซั่น4ของเราเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็เชื่อว่าทุกคนทุกท่านวันนี้วางแผนและก็เตรียมตัวกันมาอย่างดีเลยนะคะ ขอ paper นะคะในรายละเอียดหรือเงื่อนไขนะคะของฤชดาธรซีซั่น4ของเรานะคะทุกคนนะวันนี้นะคะในการที่จะขึ้นนะคะตำแหน่งหรือขึ้นรับรางวัลซีซั่น4เนาะวันนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะเกียรติยศเนาะเป็นอีกหนึ่งรางวัลนะคะที่เราจะได้ ขึ้นเวทีสวยๆใช่ไหมพี่เจดวงดีนะคะทุกซีซั่นเลยนะไม่เคยพลาดนะคะแล้วก็ซีซั่น4นี้แน่นอนใช่ไหมคะ โอเคค่ะไปสไลด์ถัดไปค่ะนะคะเขาบอกว่านะคะรายการหรือว่ารางวัลนะคะริชดาธรของเรานะซีซั่น4นี้มาดูประเภทที่1จริงๆแล้วเรามีทั้งหมด4ประเภทค่ะทุกคนมาดูประเภทที่1ค่ะเขาบอกว่ารางวัลนักธุรกิจชฎาเพชรนะคะซึ่งเมื่อสักครู่นี้ทุกท่านนะคะ โค้ชคาเนชั่นได้อธิบายไปแล้วเนาะได้เล่าให้เราฟังแล้วนะคะว่านะคะการที่จะขึ้นตำแหน่งนะคะเกียรติยศนะคะตั้งแต่ซีซั่นเขาเรียกว่าชฎาเงินชฎาทองและชฎาเพชรนะคะแล้วก็รางวัลของเรานะประเภทที่1คือใครที่สามารถนะคะคว้ารางวัลนะคะนักธุรกิจชฎาเพชรได้นะคะคนแรกหรือ1หรือภายใน3เดือนนะคะภายใน3เดือนเนาะที่สามารถพิชิตนะคะรางวัลเกียรติยศนะคะหรือว่าเรียกว่าชฎาเพชรได้ภายใน3เดือนบริษัทเราก็จะมีนะคะเรียกว่าโล่นะรางวัลนะมอบโล่เกียรติยศให้กับทุกคนเลยที่ได้ ภายใน 3 เดือนนะคะซึ่งโค้ชสาเชื่อว่าทุกคนถ้าตั้งใจได้แน่นอนนะคะนอกจากจะได้รับรางวัลนะคะโล่เกียรติยศแล้วนะคะยังสามารถพิชิตหรือว่ารับรางวัลเป็น e-wallet นะคะมูลค่า 10,000 บาทค่ะทุกท่านนะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครจะเป็นคนที่มีรายชื่อท่านแรกนะโค้ชสาเชื่อเหลือเกินว่าภายใน 3 เดือนทุกท่านต้องคว้าได้อย่างแน่นอนนะคะอันนี้รางวัลที่ชดาเรียกว่ารางวัลชดาเพชรของเรานะซึ่งเป็นรางวัลเกียรติยศเจ๊ดวงดีพลาดไหมคะอย่าพลาดนะพลาดไม่ได้เลยนะทุกคนทุกท่านเนาะนะคะอ่ะอันนี้รางวัลที่ 1 มาดูประเภทที่2นะคะประเภทที่2ของเราเรียกว่านักธุรกิจดีเด่นนะคะทุกคนนะซึ่งบริษัทแบ่งออกเป็น3ประเภทนะคะหรือ3ระดับนั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาดูนะคะประเภทสาขานักธุรกิจดีเด่นนะคะ step 1หรือสาขา1ของเรานะคะวันนี้นะคะบอสบอกว่านะคะในระบบของเรานะท่านที่มีรายได้นะคะรายได้ที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าแนะนำจับคู่จ่ายหรือเรียกว่า matching เนาะนะคะทั้งทุกรายการเลยนะคะรายได้ที่เกิดขึ้นภายใน3เดือนถ้าเรารับรายได้นะคะทั้งรวมทั้งหมดเลยนะคะภายใน3เดือนมูลค่า 15,000 บาทนะถ้าเรามีรายได้ขออภัยถ้าเรามี <laughs> จะง่ายเกินตื่นเต้นไหม ถ้าเรามีรายได้นะคะรวมทั้งหมดเลย 150,000 บาทภายใน3เดือนนะคะท่านจะได้รับรางวัลเรียกว่าโล่เกียรติยศนะคะพร้อมด้วยเงิน e-wallet 15,000 บาทนะคะเอาไหมคะทุกท่าน โอ้โหนะคะ3เดือนทำได้ไหมคะ ได้อย่างแน่นอนนะคะขอให้ทุกคนตั้งใจนะคะตกเดือนละ 50,000 เท่านั้นเองนะจิ๊บจิ๊บนะสำหรับฤทธิ์วันตุนายของเรานะคะทุกท่านเนาะอ่ะสาขาที่1ไปแล้วนะคะมาสู่นะคะเรียกว่าบันไดขั้นที่2ของเราหรือสาขา 2.2 ของเรานะคะทุกคนนะคะอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะจากเมื่อสักครู่ 150,000 เนาะอันนี้นะคะใครที่มีรายได้นะคะ1ใน 3 เดือนนะคะเราสามารถสร้างรายได้ทุกช่องทางเลย 300,000 บาทภายใน3เดือนท่านก็จะได้รับโล่รางวัลเกียรติยศของเราเช่นเดียวกันนะคะพร้อมกับเงินรางวัลที่จ่ายเป็น e-wallet ให้เรา 30,000 บาทเอาไหมคะเอานะคะปรบมือหน่อยค่ะทุกคน นะอันนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวรายได้ 300,000 บาทภายใน 3 เดือนนะตกเดือนละ 100,000 บาทค่ะทุกคนโอ้โหได้รับอีเวลอีก 30,000 ไม่ธรรมดานะท่านสามารถเอาไปซื้อสินค้าหมุนเวียนได้นะคะอ่ะไปต่อนะคะใน 2.3 ของเรานะคะทุกคนภายในนะคะ3 เดือนอีกเช่นกัน ถ้าทุกคนนะคะมีรายได้นะ 500,000 บาทขึ้นไปภายใน 3 เดือน ก็จะได้รับรางวัลโล่เกียรติยศของเราเช่นเดียวกันและ e-wallet เท่าไหร่คะ โอ้โหค่ะทุกคนนะพร้อม e-wallet จากบริษัทอีก 50,000 บาท นะคะซึ่งเอาไปหมุนเวียนซื้อสินค้าในเขาเรียกว่าใช้หมุนเวียนในองค์กรของเราได้เลยนะคะอันนี้บอกเลยว่าสุดยอดมากๆ 50,000 บาทนี้แค่แบบไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะอ่ะไปต่อค่ะนะคะไปประเภทที่ 3 อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่หลายๆคนนะคะเชื่อว่าวางแผนกันเรียบร้อยแล้วนะประเภทรางวัลนักบริหารการตลาดดีเด่นนะอันนี้เชื่อว่าแบบพี่เบนนี่นั่งไม่ติดแน่นอนนะคะค่ะนะคะมาดูรูปแบบนะคะเขาบอกว่ารางวัลนักบริหารการตลาดดีเด่นนะคะมีเกณฑ์การนับคะแนนหรือรางวัลอยู่3 step นะคะรางวัลนะคะ step แรกฐานของการสร้างนะคะหรือเรียกว่าคะแนนนะ200แต้ม300แต้มและ500แต้มนะคะทีนี้มาดูค่ะว่าเรามีการนับคะแนนอยู่หรือว่าฐานการที่จะรับรางวัลนะคะทั้งหมดนะ3 step เนาะแต่เรามาดูเกณฑ์การนับคะแนนตามตำแหน่ง P นั้นๆวันนี้นะคะท่านประธานบอกว่านะระบบนะแจ้งนะคะว่าการที่เราแนะนำตรงอันนี้เป็นคะแนนจากการสปอนเซอร์หรือแนะนำตรงนะคะเราสร้าง R3 1 คน R3 1 คนนะคะเท่ากับเราได้3แต้ม นะคะแต่ถ้าเราสร้าง R4 1 คนการแนะนำตรงชั้นลูกของเรานะคะเรานับคะแนนให้15แต้มนะแล้ว R5 นะคะ R5 นี่มีความสุขไหม มีความสุขมากๆนะแค่ตำแหน่งนี้ก็แบบสุดยอดแล้วนะคะทุกคนตำแหน่ง R5 1 คนเรานับคะแนนให้50แต้มนะอันนี้คือฐานการเขาเรียกว่าเกณฑ์การนับคะแนนนะคะฉะนั้นคะแนนตรงนี้เราสามารถที่จะพิชิตหรือว่าเราสามารถที่จะทำได้ถึง3ระดับเลย200แต้ม300แต้มและ500แต้มนะคะตรงนี้วางแผนการทำงานได้เลยเนาะอ่ะมาดูค่ะว่าถ้าเราทำนะคะได้ตรงนี้เราจะได้อะไรบ้าง นะคะ วันนี้บอกว่ารางวัลที่เราจะได้รับนะคะ ถ้าเราสามารถพิชิต มาดู step แรก 200 คะแนนนะคะ หรือ 200 แต้มนะคะ สิ่งที่เราจะได้คือแน่นอนค่ะ โล่ฤชดาธรของเรานะคะ พร้อม e-wallet 5,000 บาทนะคะ ที่บริษัทจะโอนเข้ารหัสให้เรานะคะ อันนี้ใน step แรก ไป step 300 ค่ะ 300 คะแนนหรือ 300 แต้มนะคะ เราแน่นอนเราได้รับรางวัลอยู่แล้วนะคะ โล่ฤชดาธรพร้อมด้วย e-wallet 10,000 บาทนะคะสำหรับ step 300 แต้ม และมาที่ 500 แต้มค่ะ เราจะได้รับรางวัลโล่ฤชดาธรพร้อมเงินรางวัล 15,000 บาทนะที่โอนเป็น e-wallet ให้กับเรา เพราะฉะนั้นนะวางแผนการทำงานได้เลยนะคะ ว่าเราจะเอาเท่าไหร่เอากี่แต้มนะ ถ้าเราแนะนำ R5 นะ 4 คนใน 3 เดือน ทุกคนสมมุติเราจะไปที่ 200 แต้ม 4 คนนะคะ R5 นะคะ เราแนะนำตรง R5 ภายใน 3 เดือน แต่เราใช้ 4 คน เราได้กี่แต้มคะ
200
200 แต้ม คิดว่าทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ
ได้
แล้วปรบมือหน่อยค่ะ ขอบคุณมาก คืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้ว R5 เรานะคะ ตอนนี้ง่ายมากๆ ถูกไหมคะ วันนี้เกณฑ์การนับคะแนน R5 ของเราใช้คะแนนที่ 5,000 คะแนน เราก็ได้ตำแหน่ง R5 แล้ว เพราะฉะนั้น R5 เราใช้ทุนน้อยมากๆนะ จากการปรับแผนใหม่ของเราเนาะ เพราะนั้นโค้ชสาเชื่อว่า R5 4 คนใน 3 เดือนไม่น่าเกินกำลัง แต่พวกเราจะไม่เอาแค่ 200 จริงไม่จริง เราจะเอาถึง 500 นะคะ เพราะฉะนั้น 500 แต้มนี่ใช้กี่คนคะ 500 แต้มใช้กี่คนคะ 10 คนตั้ง 3 เดือน ได้ไม่ได้คะ
ได้
ได้สิใช่ไหม
ได้สิ
เสียงพี่เบนแรงกว่าเพื่อนเลยนะคะทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นนะ 10 คนนะ เฉลี่ยเดือนละ 3 คนกว่าๆเอง 3 คนครึ่ง <laughs> นะคะอันนี้คือรางวัลนะคะ ทุกคนที่เราพิชิตนะคะนักบริหารการตลาดดีเด่นนะคะค่ะนะอันนี้จบไปแล้วในการที่เราแนะนำตรง ทีนี้มาดูค่ะทุกท่านประเภทที่ 4 ประเภทนี้นะคะเราไม่ต้องทำอะไร เราทำให้เต็มที่ เราทำให้สุดกำลัง เราทำให้สุดความสามารถของเรานะคะในสาขาผู้สร้างสรรค์และเสียสละเพื่อองค์กรนะคะสาขานี้โค้ชสาก็ไม่ทราบได้ ไม่มีใครทราบได้นอกจากบอร์ดบริหารของเราหรือบอสเวย์ของเรานะคะ ตรงนี้รอมาลุ้นกันนะคะ ในวันที่ขึ้นรับรางวัลนะคะ สาขาผู้สร้างสรรค์และเสียสละเพื่อองค์กร และโค้ชสาก็เชื่อว่าทุกคนก็ทำหน้าที่นี้กันอยู่แล้ว จริงไม่จริงคะ นะคะ ก็นะ ตรงนี้ก็อยู่ที่ท่านประธานของเรา ไปดูสาขาที่ประเภทที่ 5 ประเภทนี้นะจะเป็นการร่วมมือ มีเขาเรียกว่าพวกเรานะคะร่วมมือร่วมแรงและร่วมใจนะคะที่จะสร้างนะคะเรียกว่าสาขาฤชฎาธรแฟมิลี่นะคะ ตรงนี้นะคะกติกาของเรามีอยู่ว่า คนที่จะทำนะคะสาขานี้ได้ก็ต้องเป็นตำแหน่ง R5 เท่านั้นในห้องนี้มี R5 ใครเป็น R5 บ้างเอ่ย ยกมือหน่อยค่ะ R5 หมดหรือยังพี่หมอเล็ก R อะไรคะ R7 นะคะ โอ้นะสุดยอดมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะรับตำแหน่ง Family นี้ได้ต้องเป็น R5 เท่านั้น กติกานะคะคือต้องเป็นครอบครัวเดียวกัน นามสกุลเดียวกันนะคะ สมมุติโค้ชสาเป็น R5 นะคะ แล้วโค้ชสาไปสร้างลูกสร้างสามี สร้างคนในครอบครัวพ่อแม่ลูกอะไรก็แล้วแต่นะคะ คนในครอบครัวของเราขึ้น R5 ถ้า step แรกบริษัทบอกว่าคนในครอบครัวเราขึ้น R5 นามสกุลเดียวกัน ครอบครัวเดียวแต่มีถ้าคนละนามสมมุติสามีภรรยานะคะ ไม่ใช่นามสกุลเดียวกัน แต่เป็นครอบครัวเดียวกัน ชาวบ้านชาวเมืองเขารับรู้ว่าคุณคือสามีภรรยา อันนั้นก็อนุโลมนะคะ ไม่ใช่อยู่ไปดึงแขนใครมาก็ไม่รู้ ไม่ใช่นะ แต่ชาวบ้านเขารู้ว่าคุณคือสามีภรรยาอันนั้น อนุโลมให้
ไปเปลี่ยนนามสกุลได้ไหม
ค่ะ R5 หมดแล้วแต่เป็นคนของคุณใช่ไหม แม่คุณใช่ไหม โอเค อันนั้นก็แจ้งที่บอร์ดบริหารได้เลยนะ อันนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้น step แรกนะ คนในครอบครัวนะคะ นามสกุลเดียวกันหรือครอบครัวเดียวกันอย่างเชิงประจักษ์นะคะ 3 คนนะ step แรก 3 คน ท่านจะได้รับรางวัล Family ครอบครัวนะคะ แล้วแต่งตัวสวยๆหล่อขึ้นไปรับรางวัลบนเวที อันนี้ step แรก step ที่ 2 บอกอุ้ย3 คนเจ๊ดวงดีบอกน้อยไปนะ ครอบครัวของฉันมีเยอะมากๆ 5 คนนะคะ ท่านสร้าง 5 คน อันนี้ก็จะได้รับรางวัล แล้วก็โลกก็น่าจะแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ทำได้ไหมคะ คิดว่าได้ไหมคะ
ได้
นะคะตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งความสุขของครอบครัวเรานะคะเพราะตรงนี้โค้ชสาเชื่อว่าเป็นรางวัลเกียรติยศให้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นรางวัลของครอบครัวเรา คิดดูนะทุกท่านนะมีความสุขขนาดไหนที่เราจะจูงมือสามีภรรยาลูกนะขึ้นไปรับรางวัลบนเวทีซึ่งตรงนี้ท่านประธานของเราก็มอบให้กับทุกคนนะคะที่ มีความเขาเรียกว่าอะไรความรักความเข้าใจในครอบครัวเป็นธุรกิจครอบครัวนะคะอีกเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นทั้ง5รางวัลนี้ฟังแล้วอยากได้ไหมทุกคน
อยาก
นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะลองวางแผนดีๆนะคะกับรางวัลสิ่งที่เราจะได้กันทั้ง5รางวัลนอกจากจะได้โล่เกียรติยศแล้วเราได้เงินไหมคะ ได้นะคะได้เงินตามโครงสร้างเลยไม่ว่าจะเป็นค่าแนะนำ balance ทีมนะคะหรือบริหารทีมแถม matching อีกนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือช่องทางของการสร้างรายได้นะคะแถมด้วยรางวัลเมื่อสักครู่นี้ทั้ง5รางวัลเลยก็หวังว่านะคะวันนี้ทุกท่านจะทำความเข้าใจแล้วก็วางแผนการทำงานเป็นอย่างดีขอให้ทุกท่านนะคะได้ดังเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งได้ตามที่เราตั้งใจทุกคนทุกท่านเลยนะคะโค้ชจ๋าก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทั้งอยู่ที่สำนักงานของเราและก็อยู่ที่ทางบ้านด้วยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะและเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ